นี่เราลดแจ็คเปอร์เซลนะจากเบอร์ 45 46 จนถึงเหลือเบอร์ 41 เนี่ยยากลำบากมากนะแต่ก็โอเคแหละใกล้แล้วนะแล้วก็ขอบคุณน้ำยาของแบรนด์บังนะ ที่ทุกคนอุดหนุนกันและใช้ดีมากแล้วก็โอเคแหละสมควรจะเก็บไปไว้ที่บ้านเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใช้ดีมากตัวนี้บังยอมรับเลยเพราะว่ามันสามารถยึดเกาะนิดแน่นโดยที่คุณไม่ต้องเย็บรองเท้าและคุณสามารถเก็บรายละเอียดมันได้เห็นปะเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย คุณดูแจ็คเปอร์เซลคู่นี้จากเบอร์ที่ใหญ่มากเลยนะใหญ่สุดๆเลย ใหญ่มาก แต่ว่า บังลดลงให้เป็นเบอร์เล็กได้ นะลดไซส์ลงมาให้จะเบอร์เล็กเล็กได้ นะต่างกันกี่เซน เยอะมากเห็นไหม นี่แหละ เนี่ย จะลดยังไงให้สเกลเหมือนเดิมเนี่ยตัวเนี้ยตัวยากแต่ตัวเนี้ยใกล้แล้วตัวนี้จะเป็นปีแล้วนะคือบังใกล้จะ ดูแค่นี้คุณก็รู้แล้วว่าแจ็คเปอร์เซ็นต์คู่นี้คู่เบอร์ใหญ่มาก คนนู้นแหละ45 46 47แล้วมึงแต่ลดเนี่ยเหลือเบอร์41แล้วก็ retail เหมือนเดิมเนี่ยลดเลยนะนี่บังลดเลยนะลดแล้วยัง มี สเกล retail เหมือนเดิมแต่ให้เป็นเบอร์เล็กลงมา เนี่ยเทคนิค นะ มันยากตรงเนี้ย skill ใคร skill มันนะแต่ที่บังสามารถลดได้ ทำกรอบยางได้ก็นี่แหละเพราะ